ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้เรามาเยี่ยมเจ๊ทิพย์กันอีกแล้วสี่บาท
อ่า
ไอ้เนี่ยจะมาหาวิชาความรู้อาคม
อ่า
อ๋อ
หาวิชาอาคมความรู้
วิชาคมนี่ไม่ไม่ไม่มัน
อ่า
เออ
อ่าไอ
ไสยศาสตร์
วันนี้แห่งที่สามแล้วเนาะวันนี้ที่สุราษฎร์ธานีแห่งที่สามนะครับวันนี้
ครับ ครับ เราไปเยี่ยมลูกค้า
แล้วพรุ่งนี้เราจะรีบกลับวันนี้ต้องรีบทำกิจกรรมกิจกรรมก็เลยให้เสียกับไอ้นี่ให้ดูสิ
เยี่ยมลูกค้า รีบกลับนะครับ อ่า
อ๋ออ๋อนี่ก็ควงท่าเต้นเหมือนเดิม
วงกลม
ครับ
ถึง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 ท่านี้นะฮะท่านี้ character ของอันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะฮะ
ไม่เขาก็จะเอางี้เอาเกาะหัวไก่
ถ้าไม่เต้นนะครับ ฮะ
อ่า
นครถม
อ่า
ใช่
อาจจะเป็นสระบุรีอาจจะภาคใต้
อ่า
อ่า
เออ
แล้วเขาจะมารวมกันแล้วเขาจะไปแปลง
เอามารวมกัน ใช่
เอาไปทำที่ไหนอะ
จะเลือกที่ไหนดีที่สุดแล้วก็จะ
เอาไปทำที่กำแพงเพชรนะครับ
กำแพงเพชร
มารวมอ่า
กำแพงเพชรนะครับ
อ๋อ
อ่าตอนนี้อ่ารวมแต่อันนี้
รวมกันสามจังหวัดแล้วไปรวมกันที่ไปที่กำแพงเพชร
อ๋อ
อันนี้คือว่าถือถือว่าเป็นการดูงานนะครับดูงานเลยว่าเขาทำกันยังไงแล้วขายดีขนาดไหน
ครับ อืม
เดี๋ยวเอาไปแจกเอาเอาสูตรไปแจกรับรองทั่วประเทศแน่
อ่าใช่ทั่วประเทศ <laughs> อันนี้เราก็จะภาคเหนืออย่างเดียวนะภาคเหนือกำแพงเพชรนะครับ
ครับ
อ่าตอนนี้
ตอนนี้กำแพงเพชรเนี่ยเสี่ยพัดจะอ่าเสี่ยชัดจะไปเผยแพร่
เผยแพร่นะครับเพื่อให้คนที่ตกงานหรืออะไรได้มีรายได้นะ
เอฟ ซี ก็รอให้เต้นท่าให้ดูหน่อยให้เต้นท่าให้
ฮะ
อ่า
ดูเอฟ
โอ้โห
ซี ก็รอมา
มันก็เต้นอยู่เรื่อยเนี่ยเต้นจนอายเขาแล้วเนี่ยเต้นจนอายเขาแล้วเนี่ยเต้นจนอายเขาแล้วเนี่ย
แม่พูดน่ารักมาก
ดนตรีก็ไม่มี
เต้นจน
ไม่
ให้เราเต้นดับพืชเลย
ถ้าถ้าถ้าไม่เต้นเขา
เออ
แต่ถ้าเห็นถ้าเห็นท่าเต้นแล้วก็ร้องเพลงอ่ะร้องเพลงจำได้เลย
เออ จำได้เลยใช่ไหมเออ
เพลงอะร้องเพลงร้องเพลงตัวเองหน่อย
ชาติก่อนเราเพียงเออ
ไม่ใช่ เพลงตัวเองอะ
ไม่ใช่
เออ
ร้องไง
เพลงอะไรที่ว่าเขาเรียกป่า
อ๋ออันนั้นอันนั้นมันเป็น
อ่า
เขาเขากลัว
เพลง
แต่ที่ที่
ของปลอมเขากลัวของปลอม
เออเอากลัวของปลอมเ
อ๋อก็ของปลอม
อ่า
ขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อผัวขาผัวขามันทำให้ผมหลงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไหมใช่ไหม เออใช่ไหม
เออ
ไอ้นี่เกาะกระโปรงผู้หญิงไม่ใช่เอ้ยไม่
อืม
โอ้แล้วกระโปรงรถ
เกาะกระโปรงหน้ารถ
หน้ารถแต่ต่อไปอะถ้าเกิดว่าจะให้ดังกว่านี้ต้องเกาะหน้าหน้ารถสิบล้อหน้ายาว
ผมจะดังมันจะดังไงอ่ะ
เอา เอามันก็ดังแบบโบ๊ะเลย
โบ๊ะอันนั้นเอาใครมาช่วยฮะใครมาช่วยสองคนนั่นเป็น
อืม
อันนั้นลูกสะใภ้
อ๋อลูกไผ่กับ
อ๋อ
อันนี้น้องนี่เด็กๆข้างบ้าน
อ๋อ อืมอ่า
อ๋อกินรวบอันนี้เขาเรียกสลัดกินรวบ
แล้วน้องไหนผัวอยู่ตรงร้านไหนอะ
อย่าเรียกผัว
อ้าวทำไมมัน
เอ้าเหรอ
ไม่มี
ไปไปลองถามอีกแล้ว
เอ้า เอาก็หลอกถามเลย
พูดตรงๆพูดตรง
<laughs> เป็นสไตล์ของเสี่ยชัดเป็นอย่างนี้เอง
เออตรงไปตรงมาว่างั้น
ใช่
เออ
อืม
วันวันนี้วันนี้ไหนๆมามาเยี่ยมร้านเจ๊ทิพย์แล้วจะอวยพรให้เจ๊ทิพย์ขายดิบขายดีมากกว่านี้
โอ้ขอให้ขายดีๆเยอะๆแล้วก็รวยรวยแล้วก็ยังไงก็มีเบอร์โทรก็
อย่าลืมผมนะ
อย่าลืมเอาไอเอาเบอร์โทรมาด้วย
เห็นไหมขายดิบขายดีเป็ดล่วงเล้าเลยไหม
ไม่เดี๋ยวจะได้ที่ให้เบอร์โทรเนี่ยจะได้ถามสูตรว่า
ล่วงราว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอา
อวยพรธรรมดามันธรรมดาไป
รู้ทันนี่เนี่ยรู้ทัน
รู้ทัน
จะจะถาม
รู้ทันเออเออ
อวยพรต้องเต้นไปด้วยอวยพร
จะถามสูตรว่าทำเป็ดยังไง
เออใช่เวลาก็เวลาว่างช่วงตอนมืดๆเราได้โทรถามสูตรกัน
ใช่เปล่า
อ่าใช่เอา
ใช่เปล่าทำไมต้องไปถามทำไมต้องถามตอนมืด
แล้วเต้นก่อน เอา
ว่างไงครับ
มันเป็นเวลาว่างเออใช่
เจทิพย์เขาก็ว่างช่วงนั้น
เฮ้ยมืดนี่
นั่นแหละ
พอดี
กี่โมง
เออแล้วพอก็
ตีอะไร
เริ่มแรกเราก็จะถามกันว่าเออปีอายุเท่าไหร่แล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็ไล่มาเป็นเออ
เกี่ยวมันเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรกับ
เอา
เกี่ยวอะไรกับ
เอาแล้วทำไมเหลว
อย่างนี้นี่เขาอายุมากนะสี่สิบกว่าลูกลูกทีชอบเด็กไหมเหรอ
โอ้ โอ้โห สี่สิบอย่างเงี้ย คือเหมือนคน
สี่สิบยังแจ๋วอ่ะ
เหมือนคนอายุยี่สิบสองเองอ่ะ
โอ้
อืมอืม
เปิด
เก่ง
ก็มี
หน้าเลยสิเปิดหน้าให้เป็นชัดดู
อ่านั่นทางกั้งรับกั้งหน่อยเนี่ย
โอ้
ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับขายเป็ด
ครับ
เออไอเรื่องจีบนี่คือเราไม่
ไม่มี
เอาไว้ที่หลังหลัง
ไม่มีนะเอาไว้เอาไว้ที่หลังนะเอาไว้ที่หลัง
หลัง แล้วทีนี้รายแรกเลยแล้วก็ขายดีดี
รายแรก
อันดับ
อืม
ดีขึ้นมาด้วยนะ
หนึ่ง
เสี่ยชัดได้มาตรงนี้ก็ถือว่านี่นะเพราะเพราะเสี่ยสมบัตินะครับฟาร์มเป็ดเขาได้พามาแต่ลำพังเสี่ยชัดไม่ได้อันนี้ไม่ได้ค่าไอ้ที่โปรโมทอะไรนะฮะเออไม่ได้
ครับ โฆษณาไม่ละอะไรเลยอยากทานเป็ดอร่อยนะครับหมายเลขโทรศัพท์เลยครับเจ๊ทิพย์ บอกเบอร์โทรเลย
อ่าศูนย์แปดสาม
อ่า
อ่า
เก้าสอง
ครับ
สองสองสามสาม
อ่า
ขออีกรอบขออีกรอบ
ศูนย์แปดสามหกเก้าสองสองสองสามสามค่ะ
อ่ามาเส้นสุราษฎร์ธานีอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนเจ๊ทิพย์กันนะครับ
อ่า อ่า เพราะว่าเบอร์อยู่ในนั้นแล้วผมไม่ขอแล้ว
เอาวันนี้พวกเราสามคนไปก่อนครับเจนคลิปหน้าครับสวัสดีครั
<laughs> คร บครับสวัสัดีครับ
บ